สวัสดีค่ะพี่มะยม
กับสวัสดีค่ะ คุณน้ำฝน
สวัสดีค่ะ
เข้า เข้ามาอนุโมทนา และขอบพระคุณ มหาราณี และทุกๆท่าน <laughs> และทุกๆท่านในคลาสค่ะอนุโมทนามากๆเลย เสียงคุณน้ำฝน
อนุโมทนาค่ะ
เสียงไพเราะมากเลยค่ะ และจิตพี่มันก็จะรอฟังนิทาน
โอ้โห
ตอนฟังก็รู้สึก
สนุกไหมคะวันนี้
สนุกค่ะรู้สึก ซึ้งเศร้าซึ้งไปด้วยค่ะ ว่าพวกเราอะเกิดตายมาตั้งนานแล้วก็คนที่เราคุ้นๆกันก็ คงจะ500ชาติเจอกันเป็นนู่นเป็นนี่กันมาก่อน
ไม่มีเรื่องบังเอิญเลยค่ะ ชาตินี้เราทุกข์กับใครก็ รู้ไว้เลยว่าไม่บังเอิญ ชาติที่แล้วเราคงไปทำให้เขาทุกข์มากอะไรเงี้ย มันวนเวียนอยู่อย่างเงี้ยค่ะ มันก็จะวนเวียนอย่างเงี้ยต่อไปเรื่อยๆ ชาตินี้เคย เจ็บกับใครมากก็เนี่ยรู้ไว้เลยว่า เราไปเคยทำให้เขาเจ็บมากเนี่ยเป็นเรื่องปกติวัฏสงสารก็จะวนอยู่อย่างเงี้ยค่ะ ไม่บังเอิญใครเป็นลูกเป็นแม่มาเป็นพ่อมาเป็นญาติพี่น้อง มันก็เคยเกิดขึ้นมาแล้ว ไม่รู้ตั้งกี่ครั้ง <laughs>
เดี๋ยวจะไปหาจริตตัวเองบ้าง
ดีแล้วค่ะพี่มะยม
ยังไม่รู้ว่าจริตอะไร
พี่มะยมน่าจะชอบเคลียร์กายหรือเปล่าคะเพราะคนเห็น รู้สึกว่าเวลาพี่มะยมเคลียร์กายแล้วพี่มะยมปิติขึ้นนะ
อ๋อวันนี้รวมๆอะพี่รู้สึกมีความสุขเบาๆอืม นะคะ
มีความสุขเบาๆนั่นแหละค่ะดีความสุขนะฝนบอกเลยว่าอย่างนี้นะ ขนาดแม้แต่กระทั่งจะเข้าฌานหรืออะไรก็ช่างนะถ้าใครรู้สึกว่าหุ้ยสมาธิเข้าที่ดีจังเลย แต่ใจมันแห้งอะปิติก็ไม่มีเวลามันเข้าฌานหรือว่าเวลามันจะเข้าสมาธิลึกๆอะทุกคนมันจะทื่อๆแข็งๆแล้วมันก็จะหมดกำลังเร็วมันจะแบบมันจะไม่ค่อยได้อะไรอะค่ะแต่ว่าถ้าเราเริ่มต้นจากการที่มันมีความสุขอะ แล้วเวลาที่เข้าฌานมันก็จะเข้าฌานง่ายหรือเวลาที่จะเข้าสมาธิมันก็จะเข้าสมาธิง่ายแล้วเวลาออกนะเวลาออกจากสมาธินะโห พลังจะยิ่งเยอะจิตจะยิ่งว่างจิตจะยิ่งเบามันจะยิ่งรู้สึกเหมือนได้พลัง อะไรไม่รู้กลับมาฟรีๆอะ ฉะนั้นช่วงนี้ฝนเลยเชียร์ความสุขมากๆแต่ ใครที่โลกภายนอกอะค่ะอันนี้ดักไว้ก่อนเลยเผื่อใครที่ทำงานเยอะๆแล้วรู้สึกว่ามันเครียดมากให้มาทำสมาธิแค่มาทำได้ก็ดีแล้วจะให้มาเกิดความสุขมันก็ยากอะไรเงี้ยก็จะย้ำว่าไม่เป็นไรนะทุกคนคือความทุกข์ก็ใช่ว่ามันจะแย่เสมอไปนะอย่างพระอาจารย์สมภพท่านก็บอกว่าต้องขอบคุณความทุกข์นะถ้าไม่มีความทุกข์อะอาจจะไม่ได้อยากมาปฏิบัติธรรมกันด้วยซ้ำอย่างเงี้ยก็ให้ความทุกข์มันกลายเป็นฉันทะว่าฉันจะต้องหลุดพ้นไปจากวัฏสงสารจากความรู้สึกพวกนี้ไปให้ได้อะไรเงี้ยอะไรก็ช่างที่เกิดขึ้นลองมองให้มันเป็นเรื่องดีแต่ไม่ไปยินดีและไม่ไปยินร้ายฝนก็ยังย้ำๆอยู่เสมอนะว่า ทุกครั้งที่เกิดสภาวะดีๆหรือมีครูคอยชมหรือสิ่งใดก็ช่างที่เกิดขึ้นเราจะรู้สึกว่าเราอยากจะยึดมันไว้มันเป็นตัวเป็นตนของเราแต่พอมันไม่อยู่แล้วอ่ะมันจะเกิดความทุกข์ถ้าเรายึดสุขเห็นไหมว่าทุกข์มันก็จะมาด้วยมันมาด้วยกันนะคะไม่ใช่ว่ายึดสุขไม่ยึดทุกข์ แล้วมันจะไม่มาด้วยกันไม่นะยึดสิ่งใดทั้งสุขทั้งทุกข์มันมาด้วยกันมันมาคู่กันอยู่แล้วมันไปด้วยกันฉะนั้นก็มองทุกอย่างพยายามมองทุกอย่างให้เป็นกลาง แต่ไม่ใช่ฝืนมองให้เป็นกลาง เข้าใจใช่ไหมคะเหมือนว่าทุกคนน่าจะเข้าใจเนาะมองทุกอย่างให้เป็นกลางแต่ไม่ใช่ฝืนมองให้เป็นกลาง สิ่งนี้สุขก็รู้ว่าสุขสิ่งนี้ทุกข์ก็รู้ว่าทุกข์รู้ว่าไปยึดก็รู้รู้ไปตรงๆการรู้นั่นแหละคือการมีสติยิ่งมีสติถี่อย่างมันจะเริ่มแยกขันธ์ออกได้เป็นปกติเรื่อย
อืม
ๆอนุโมทนาสาธุค่ะพี่มะยม
ขอบพระคุณมากค่ะคุณน้องโฟ นะคะ
ค่ะ สวัสดีค่ะพี่เก่ง